ต่อกันที่วิดีโอ part ที่ 4 ของวิดีโอวิเคราะห์เนื้อเรื่องจาก trailer Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ ก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และก็ซีรีส์ของ Marvel ยังไม่ครบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เอาเลยครับเนื้อหาของวิดีโอนี้ผมอ้างอิงข้อมูลบางส่วนมาจาก Emergency Awesome นะ ที่ให้ข้อมูลและก็สมมติฐานบางอย่างที่แตกต่างออกไปหลายเรื่องก็น่าสนใจครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆ ซึ่งมีข้อมูลอะไรบ้างมาลองดูกันครับ ประเด็นแรกก็คือสมาชิกของ Illuminati นั้นถ้าวิเคราะห์กันมาถึงตรงนี้ เราจะสังเกตสิ่งที่เหมือนกันของทั้ง 6 คนก็คือ พวกเขาเป็น variant เหมือนกันทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับ ในวงเล็บว่าถ้าเราเดาตัวละครเหล่านี้ได้ถูกต้องนะครับ ทั้งทีชาร่า ชาวเซเวีย Sorcerer Supreme ที่เดากันว่าอาจจะเป็นมอโด หรือว่าโทนี่สตาร์คครับทั้งนี้ในกรณีของรีดริชาร์ดก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าไม่ใช่นักแสดงใหม่ นักแสดงที่จะมารับบทนี้ก็อาจจะเป็นนักแสดงคนแรกที่เข้ามารับบทนี้ใน Fantastic Four เวอร์ชันแรกที่อยู่ในสังกัดของ Fox ก็เป็นไปได้ครับ ส่วนตัวละครผมยาวที่นั่งตรงกลางก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือกัปตันคาร์เตอร์ที่มี Easter egg เป็นโล่ของเธอปรากฏอยู่บนภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเอง จุดที่ 2 ก็คือตัวละครที่เข้าไปโจมตีแวนด้าครับ อีกสมมติฐานที่เพิ่มเข้ามาและมีความเป็นไปได้สูงเช่นกันก็คือมาเรียแรมโบ คำถามก็คือทำไมมาเรียถึงมีพลังที่คล้ายกับแคโรลแดนเวอร์ในเส้นเวลาหลัก คำตอบก็คือเราเชื่อว่ามาเรียน่าจะเป็น variant ที่ขึ้นเครื่องบินลำนั้นแทนแคโรลครับ เธอเป็นคนยิงทำลายเครื่องยนต์ที่บรรจุ Space Stone ส่งผลทำให้ออร่าพลังงานของเทสแรกเข้ามาสัมผัสร่างของเธอ แทนที่จะเป็นแคโรลแดนเวอร์ และนั่นทำให้มาเรียกลายเป็นกัปตันมาเวลในที่สุด ข้อที่ 3 ภารกิจของวานด้า เธอมีเป้าหมายในการบุกเข้าไปภายในฐานที่มั่นของอิลูมินาติ นั่นทำให้หญิงสาวได้ปะทะกับมาเรียแรมโบ ในขณะเดียวกันรอยเลือดบนใบหน้าของเธอก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่แฝงนัยยะเอาไว้นะครับว่าวานด้าอาจจะสังหารอิลูมินาติบางคนไปแล้วจริงๆ ซึ่งเจจะเก็บเรียบแบบยกตี้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นดูครับ แต่ทว่าน่าจะมีการสู้กันแน่ๆ เพราะว่ามีภาพ concept art ที่หลุดออกมา ภาพดังกล่าวคือซีนที่วานด้าต่อสู้กับ Professor X ซึ่งถ้าเอาข้อมูลในอดีตมาเทียบนะครับลุงก็ไม่น่าจะรอดแน่ๆ ข้อที่ 4 ฉากเปิดประตูของแวนด้าใน Super Bowl TV Spot ตามที่คุยกันไปในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับว่าแวนด้าคนนี้น่าจะเป็นแวนด้าในเวอร์ชันซอมบี้ แต่ที่จะชวนคุณผู้ชมสังเกตเพิ่มเติมก็คือชุดที่เธอสวมใส่นั้นเป็นชุดแบบเดียวกับที่เธอบุกเข้าไปภายในอาคารของอิลูมินาติ คำถามก็คือสรุปแล้วแวนด้าคนนี้เป็นซอมบี้แบบหลอกๆ หรือว่าเป็นซอมบี้จริง ซึ่งถ้าเป็นจริงอะไรที่ทำให้เธอกลายสภาพเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นผลกระทบจากเวทมนต์ใน Darkhold หรือเธอถูกกัดจากตัวละครที่ปรากฏใน What If Zombie episode ที่ 5 ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่ชวนให้ติดตามต่อมากๆครับนอกจากนั้นปมเกี่ยวกับการบุกเข้าไปยัง Illuminati Headquarter ทาง Emergency Awesome ก็เชื่อว่าแวนด้าเข้าไปเพื่อให้ได้ตัวอเมริกาชาเวสเนื่องจากเธอถูกขังอยู่ด้านใน และถ้าเจ้ได้ตัวเด็กสาวมานะครับ อเมริกาก็จะเป็นคนพาแวนด้ากลับไปยังไทม์ไลน์ที่เธอยังอยู่ในเวสต์วิลเพื่อกระทำการบางอย่างที่นั่น ข้อที่ 5 Nexus Being ใน comic ความหมายของการเป็น Nexus Being ก็คือตัวตนที่อยู่เหนือ multiverse พวกเขาสามารถแวะเข้าไปปรากฏตัวในเส้นเวลาไหนก็ได้ นั่นทำให้ Nexus Being มักจะถูกจับตาดูจาก TVA เสมอ และถ้าตีความไม่เข้ากับ MCU Nexus Being ก็คือตัวละครที่ไม่มี Variant ครับ พวกเขาจะมีแค่หนึ่งเดียวในจักรวาล Marvel ซึ่ง Nexus Being ใน comic นั้นมีอยู่หลายคนเลยครับ เช่น Merlin Kang the Conqueror และ Scarlet Witch ครับ ฉะนั้น MCU จะเอาบทบาทในสถานะนี้ของแวนด้ามาใช้ด้วยหรือเปล่า ผมมองว่าหนังของหมอแปลกเรื่องนี้น่าจะให้คำตอบบางอย่างกับเราแน่นอนไม่มากก็น้อย ซึ่งถ้าพลังของแวนด้าอยู่ในระดับ Nexus Being การที่เธอจะถล่มอิลูมินาติจนยับมันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ เอาเลยครับ แถม Easter egg ให้นิดนึงเกี่ยวกับ Illuminati นะครับ ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู Iron Man ภาคที่ 2 ในฉากห้องประชุมใหญ่ที่มีการว่าความกัน มันจะมีช็อตที่โทนี่เปิดโทรศัพท์ของตนเองขึ้นมาครับ ซึ่งถ้าเราหยุดภาพเอาไว้ คุณผู้ชมจะเห็นไอคอน Illuminati ขึ้นมาอันนึง เหมือนกับว่าโทนี่อยู่ในกลุ่มนี้มานานแล้ว ไม่ก็เป็นกลุ่มเฉพาะกิจที่เขาวางแผนที่จะก่อตั้งขึ้นมาในอนาคต แต่นั่นแหละครับ ข้อสังเกตตรงนี้ก็เป็น Easter egg เฉยๆ เอาไว้รอติดตามเนื้อเรื่องกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะมีการเล่าถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับการก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาหรือเปล่า และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแถมไปในวันนี้ก็แล้วกันนะ เอาล่ะก่อนจากกันไปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code TMF41 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ